สามสิ่งที่คนรวยจะไม่ทำ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง คุณต้องรู้สามสิ่งนี้หนึ่งคือคนรวยไม่ขายเวลาแต่จะหาเวลาเพิ่ม ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายเวลาหรือทำงานประจำ คุณจะติดเพดานเรื่องเวลา เพราะวันนี้คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน ต่อให้คุณสามารถสร้างรายได้ชั่วโมงละแสน คุณก็เป็นหนึ่งคนเลยที่จะสามารถหาเงินได้แค่วันละ สองจุดสี่ ล้านเท่านั้น ต่อให้คุณทำทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน คุณก็จะไม่รวย เพราะเวลาผ่านไป ห้า ปี สิบ ปี คุณจะทำไม่ไหว มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ไม่สามารถรวยได้ แต่คนรวยจะเลือกที่จะลงทุนหรือสร้างธุรกิจสร้างระบบขึ้นมา หรือขยายสาขา หรือทำแฟรนไชส์ เมื่อเขาสร้างระบบสร้างธุรกิจขึ้นมาได้แล้ว โดยการที่ใช้เวลาของคนอื่น ใช้แรงของคนอื่นแล้วเขาสามารถที่จะเอาตัวเองออกจากระบบนั้นได้ แล้วระบบจะเป็นคนสร้างเงินให้กับเขา มันจึงทำให้เขารวย แล้วก็ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ดังนั้นคนที่รวยมากๆ เขาจะมีรายได้เข้าเป็นนาที เพราะว่าอะไรเขาสร้างระบบไว้เพื่อสร้างเงินให้กับเขาแล้ว เขาถึงเอาตัวเองออกมาและมีเวลาไปทำอย่างอื่น ตัวอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่มากมาย ธุรกิจโทรศัพท์ทุกเครือข่าย โซเชียลมีเดียจะเห็นไหมว่าเขามีรายได้ทุกวินาที สองคนรวยจะไม่ซื้อหนี้สินแต่จะซื้อทรัพย์สิน หนี้สินคืออะไร คือสิ่งที่คุณซื้อแล้วเวลาผ่านไปมูลค่ามันจะลดลง ส่วนทรัพย์สินเมื่อคุณซื้อแล้วเวลาผ่านไปมันยิ่งเพิ่มมูลค่าขึ้น เพิ่มมูลค่าขึ้น สมมุติว่าคนสองคนเริ่มต้นเหมือนกันด้วยเงินสิบล้าน คนหนึ่งซื้อหนี้ด้วยการซื้อรถใหม่ ซื้อกระเป๋าใหม่ ซื้อนาฬิกาใหม่ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ ซื้อทีวีใหม่ ส่วนอีกคนซื้อทรัพย์สินด้วยการลงทุนในกองทุน ซื้อหุ้น ซื้อที่ดินเมื่อเวลาผ่านไปสิบปี คนที่หนึ่งจะมีมูลค่าทรัพย์สินลดลงเหลือล้านหรือสองล้าน ส่วนคนที่สองจะมีมูลค่าทรัพย์สินเพิ่มขึ้นจากสิบล้านเป็นสามสิบล้าน ห้าสิบล้าน หรือร้อยล้านในอนาคต ดังนั้นคนรวยจะไม่ซื้อหนี้สิน เขาจะเลือกซื้อทรัพย์สิน สาม คนรวยไม่เสพบันเทิง ชอบเสพความรู้ ไม่ใช่ว่าคนรวยเขาไม่ชอบความบันเทิงนะ แต่เขาจะเลือกอัตราส่วนในการเสพความรู้มากกว่าการเสพความบันเทิง มันจะทำให้เขาพัฒนาตัวเอง และมีความรู้มากขึ้น เมื่อคุณมีความรู้มากขึ้น คุณก็มองหาโอกาสที่จะทำให้คุณรวยมากขึ้นได้ ดังนั้นคนรวยจึงเลือกที่จะเสพความรู้มากกว่าเสพบันเทิง เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์จะอ่านหนังสือวันละห้าร้อยหน้าตั้งแต่อายุสิบขวบ บิลเกตอ่านหนังสือปีละห้าสิบสองเล่ม มันจึงทำให้เขาทั้งสองคนมีแต่รวยขึ้น มีแต่รวยขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่รวย คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่เลือกที่จะเสพความรู้หรือหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา